ร่วมยินดี ฌอห์ณ จินดาโชติล่าสุดพระเอกดังที่เขาคนนี้ได้ออกมาอัปเดตคนวงการฮือฮากันอย่างมากมาย แต่จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เรามาติดตามกันเลยค่ะ ยกให้เป็นหนุ่มในอุดมคติของสาวทั้งประเทศส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะเพราะเขาคนนี้นั้นเป็นพระเอกที่มีเสน่ห์ดึงดูดหัวใจของแฟนๆ อย่างมากมาย หากพูดถึงพระเอกหน้าคมมีเสน่ห์สายตาหวานดุจน้ำผึ้งที่โลกละลาย ต้องมีชื่อของเขาคนนี้แน่นอนสำหรับหนุ่มฌอห์ณ จินดาโชติพระเอกเบอร์ต้นของวงการบันเทิง ปัจจุบันอายุ 33 ปีแล้วค่ะ แต่ยังดูหล่อเท่และ smart อย่างมากๆเลยทีเดียว หนุ่มฌอห์ณเป็นน้องชายแท้ๆของสาวพลอยจินดาโชติสาวสวยมากความสามารถอีกคนของวงการ หนุ่มฌอห์ณเข้าวงการจากการเป็นนายแบบและมีผลงานละครโทรทัศน์ที่สร้างชื่อเสียงและเป็นที่จดจำของแฟนๆ ก่อนจะมีผลงานอื่นๆตามมาอีกมากมาย ทั้งละครภาพยนตร์ MV ถ่ายแบบ ความตั้งใจของเขาคนนี้ทำให้หนุ่มฌอห์ณเป็นขวัญใจแฟนละครและคนวงการมาโดยตลอด ด้านการศึกษาเขาคนนี้จบปริญญาตรีคณะสังคมวิทยา และมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และอย่างที่เรากล่าวไว้ข้างต้น ว่าเขาคนนี้มีความรักที่ดูว่าไปได้ด้วยดีอย่างมากๆเลยทีเดียว เขาคนนี้คบหากับเจ้าของแบรนด์กระเป๋าเครื่องหนังชื่อดัง อย่างสาวเพชร พิพัชรา ทั้งสองได้ออกมาเผยว่า รักไม่มีปัญหาอะไรเลย คอยฟังกันเสมอ และปรับกันตลอด ไม่ทะเลาะเรื่องเดิมๆเลย และมีแฟนสาวเข้ามาปรับทัศนคติในบางเรื่องด้วย ซึ่งเยอะเหมือนกัน เรื่องอนาคตการแต่งงานนั้นยอมรับว่ามองไว้แล้ว ตอนนี้ก็ทำงานหนักมั่นคง และทำให้แฟนสาวมั่นใจนั่นเอง ซึ่งถือว่าเป็นคู่ที่น่ารักและดูลงตัวอย่างมากจริงๆค่ะ อย่างไรก็ตามรอติดตามข่าวดีคู่นี้เลยค่ะ